สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ VIP งวดประจำวันที่ 18 เดือน 8 2567 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ของเราก็สายรูดกลับมาแล้วนะครับสายเจาะเนาะเจาะรูดนะครับเจาะกับรูดนะครับมาแล้วลาวสตาร์แต่ว่าลาวสตาร์ VIP นั้นหลุดนะครับเมื่อวานนี้เนาะ มาอย่างเสียอย่างนะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์นะครับผมให้3กับ7นะครับผลที่ออก800กับ35ใครรูดที่3เข้าไปที่35ตรงๆนะครับพี่ๆเขาก็เลือกออกนะครับพี่ๆดูดิผมเน้น34กับ37นะครับเข้ามาออก35ในตัวที่เราไม่ได้เน้นให้เนาะก็แปลกดีนะครับ ลาวสตาร์ VIP นะครับ8ให้8กับ2เนาะผลที่ออก594กับ60นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ มาแค่ลาวสตาร์นะครับสายรูดกับสายเจาะเนาะก็ท่านใดที่ตามลาวสตาร์ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ตาม รอบ VIP ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางนะครับพี่ๆแนวทางก็น้องแอดทำจากสูตรคำนวณเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะผมก็ พยายามอยากให้แนวทาง เข้านะครับเพราะว่าบางท่านนี้ก็ชื่นชอบในแนวทางลาวสตาร์ค่อนข้างเยอะนะครับพี่ๆ ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ามีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามานะครับในการรับชมด้วยเนาะก็ถือว่าพี่ๆติดตามกันเยอะนะครับสำหรับลาวสตาร์ เดี๋ยวเรามาดูแนวทาง วันที่ 18 นะครับ ท่านใดนะครับผมที่นะครับสนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์แล้วก็ทักทายเข้ามาหาได้นะครับพี่ๆสำหรับนะครับในวันนี้ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 9 ปากกาใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับพี่หมดเร็วมากเนาะ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 5 นะครับผมเนาะ5 ก็จะมีในที่ 50 นะครับผม 54 56 90 93 98 3 ตัวผมให้ไปที่ 950 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหาซื้อปากกาใหม่นะครับพี่ปากกาน่าจะใกล้หมดอีกแล้ว นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับลาวสตาร์ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับเมื่อคืนนี้หลุดเนาะ วันนี้ได้ตัวเด่นเป็นที่เลข3กับเลข9นะครับ3กับ9เนาะ รูดไปที่เลข9 90 95 96 30 34 36 3ตัวให้ไปที่390นะครับผมเนาะ ขอให้ตัวประกบคู่นั้นติด0มานะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเนาะติดตามเข้ามารับชมแนวทางนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ